สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันต่อนะคะกับวิชาภาษาไทย และเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับเรื่องของสระเปลี่ยนรูปค่ะ สระเปลี่ยนรูปที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือสระที่เด็กๆเห็นในภาพนี้ เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าสระที่เด็กๆเห็นนี้คือสระอะไร ใครรู้แล้ว เดี๋ยวตอบคุณครูนะคะ ส่วนถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ เด็กๆตอบพร้อมกับคุณครูสิคะ ใครที่รู้แล้วว่าสระที่เด็กๆเห็นนี้คือสระอะไร สระที่เด็กๆเห็นนี่ก็คือสระเอะค่ะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ซึ่งสระเอะก็ประกอบด้วยสระเอและสระอะ อีกครั้งนะคะ สระเอะประกอบด้วยสระเอและสระอะค่ะ คือขีดแดดตรงกลางตรงนี้ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะคะ ไม่ได้หมายความว่าสระเอลบสระอะนะคะ ขีดแดดตรงนี้มีไว้ เอาไว้ให้นะคะ เราเขียนพยัญชนะเข้าไปตรงกลางตรงนี้ นะคะ เอาไว้ให้เขียนพยัญชนะตรงกลางเข้าไป สรุปว่าขีดแดดตรงกลางตรงนี้ เอาไว้แทนตัวพยัญชนะต่างๆที่เราจะนำไปเขียน เพื่อประกอบกับสระเอะนั่นเองค่ะ สระเอะนั้นนะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มีขีดสีแดงเอาไว้ตรงกลางนะคะ อย่างเช่นเราลองเติมนะคะ สีแดงตรงนี้แทนด้วยพยัญชนะ อย่างเช่นเราจะลองเติมกอไก่เข้าไป ไปดูข้อที่1ก่อนนะคะ เราจะเริ่มเติมกอไก่เข้าไปค่ะ อย่างเช่นนะคะกอไก่บวกกับสระเอะ เด็กๆเห็นไหมคะกอไก่จะมาอยู่แทนที่ขีดสีแดงตรงกลางนี้ อีกครั้งนะคะกอไก่จะมาอยู่แทนที่ขีดสีแดงตรงกลางนี้ แล้วก็ เปลี่ยนรูปแปลงร่างเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ขีดสีแดงหายไปกลายเป็นตัว กอไก่ เด็กๆอ่านสะกดตามครูนะคะ กอเอะ เกะ เอาละค่ะ ต่อไปสระเอะเมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู อีกครั้งนะคะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูดังตัวอย่างที่สองนะคะ หอหีบ บวกกับสระเอะ มีตัวสะกดเข้ามานั่นก็คือตัวนอหนูตัวนี้ เห็นไหมคะ สระเอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูซึ่งสระเอก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ สระอะก็จะเปลี่ยนรูปแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูเพราะฉะนั้นตรงนี้จะสรุปว่า สระเอะเมื่อมีตัวสะกดตัวสะกดมาตราตัวสะกดใดๆก็ตามนะคะ เมื่อมารวมกับสระเอะหรือสระเอะมารวมกับมาตราตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปหรือแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูดังตัวอย่างที่สองเดี๋ยวเด็กๆอ่านสะกดคำตามครูนะคะ หอเอะนอเห็น เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อนะคะ เรื่องของสระเอะเปลี่ยนรูปเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่ฟังคุณครูไปแล้วว่าสระเอะนั้นเป็นสระเสียงสั้นนะคะ จะมี ส่วนประกอบก็คือสระเอและก็สระอะ แต่ถ้าสระเอะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปหรือแปลงร่างเป็นไม้ไต่คูนะคะ สรุปจากคุณครูนะคะ สระเอะ หลังจากที่ได้ฟังคุณครูนะคะ ได้เกริ่นนำเรื่องสระเอะแล้วก็สรุปคร่าวๆให้เด็กๆฟังแล้วนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้สระเอะกันต่อกับคุณครูกีตาร์ คุณครูกีตาร์มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสระเอะเปลี่ยนรูปให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูกีตาร์กันเลยค่ะ ข้อที่ 1
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูกีตาร์นะคะ
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
วันนี้ครูกีตาร์จะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักกับ
อีกครั้งนะคะ
สระเอะเปลี่ยนรูป
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก
สระเอะเป็นสระเสียงสั้น
ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่
สระเอะเขียนข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะ
ขอ
โดยจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น
ภูผามีพ่อ ภูผา ไม่มีแม่
และเขียนสระอะนะคะ ไว้หลังพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ
คอ ภูผาไม่มีพ่อ
เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเอะกันเลยค่ะ
ภูผา
เด็กๆสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไม่มีแม่ เด็กๆฟังข้อหนึ่งอีกครั้งนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภูผา
เตะ สะกดได้ว่า
ก
ตอเอะ
ภูผามีพ่อ
อ่านว่าเตะ
ภูผามีแม่
เละเทะ
ขอ ภูผามีพ่อ
สะกดได้ว่า
ภูผาไม่มีแม่
ลอเอะ เละ ทอเอะ
คอภูผาไม่มีพ่อ
เทะ อ่านว่า
ภูผาไม่มีแม่
เละเทะ
เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ
สระเอะเปลี่ยนรูป สระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ และเขียนได้ว่า สระเอ และมีไม้ไต่คูนะคะ อยู่บนพยัญชนะต้น และตามด้วยตัวสะกดค่ะ เด็กๆอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เราไปฝึกสะกดคำสระเอะเปลี่ยนรูปกันเลยค่ะ เด็กๆฝึกสะกดคำพร้อมๆกันกับครูกีตาร์ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พยัญชนะต้น ยอยักษ์ สระ สระเอะ ตัวสะกด บอใบไม้ สะกดได้ว่า ยอเอะ บอเย็บ พยัญชนะต้น ลอลิง สระ สระเอะ ตัวสะกด บอใบไม้ สะกดได้ว่า ลอเอะบอเล็บ พยัญชนะต้น ชอช้าง สระ สระเอะ ตัวสะกด ดอเด็ก สะกดได้ว่า ชอเอะดอ เช็ด พยัญชนะต้น จอจาน สระ สระเอะ ตัวสะกด ดอเด็ก สะกดได้ว่า จอเอะดอ เจ็ด พยัญชนะต้น ปอปา สระ สระเอะ ตัวสะกด ดอเด็ก สะกดได้ว่า ปอเอะดอ เป็ด พยัญชนะต้น หอหีบ สระ สระเอะ ตัวสะกด ดอเด็ก สะกดได้ว่า หอเอะดอ เห็ด พยัญชนะต้น ยอยักษ์ สระ สระเอะ ตัวสะกด นอหนู สะกดได้ว่า ยอเอะนอ เย็น พยัญชนะต้น ลอลิง สระ สระเอะ ตัวสะกด กอไก่ สะกดได้ว่า ลอเอะกอ เล็ก พยัญชนะต้น ดอเด็ก สระ สระเอะ ตัวสะกด กอไก่ สะกดได้ว่า ดอเอะกอ เด็ก พยัญชนะต้น ขอไข่ สระ สระเอะ ตัวสะกด มอม้า สะกดได้ว่า ขอ เอะ มอ เข็ม เรามาทบทวนสระเอะเปลี่ยนรูปกันนะคะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนั่นเองค่ะ โดยจะเขียนสระเอนะคะไว้หน้าพยัญชนะต้นและไม้ไต่คูอยู่บนพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สระเอะเปลี่ยนรูปไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ